สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว ที่ชาร์จแบตรถยนต์ตัวนี้นะคะสำหรับพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายนะคะสำหรับใครที่รถชอบแบตหมดหรือว่า ใช้งานสำหรับ บ้านร้านค้าได้หมดนะคะเพียงแค่ เรามีตัวนี้นะคะ แดงก็บวกดำก็ลบเท่านี้แล้วก็เสียบปลั๊กเราไม่ต้องปรับอะไรให้ยุ่งยากนะคะเสียบปุ๊บแล้วเขาจะติดเองเลยนะคะเห็นไหมคะ เสียบแล้วพอเต็มเขาก็จะขึ้นฟูลขึ้นว่าเต็มคือแค่นี้ก็สำเร็จเรียบร้อยที่เรา ไม่ต้องยุ่งยากไปร้านนะคะพกพาไปไหนก็สะดวกจะไปบ้านเพื่อนไปต่างจังหวัดไปไหนพกไปสำหรับคนที่รถชอบแบตหมดหรือว่า เอาไว้ติดรถไว้สำหรับไปช่วยเหลือใครๆก็ได้นะคะสะดวกสบายค่ะไป ตามไปซื้อกันได้นะคะพิกัดอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ราคาแค่ไม่เกิน300 บาทนะคะตัวนี้ใช้ดีมากค่ะไม่ต้องหิ้วแบตไปที่ร้านนะคะ ไม่ต้องปรับอะไรค่ะสะดวกสบายซื้อมาแกะกล่องแล้วพร้อมใช้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ